ทุกคนครับวันนี้ผมอยู่กับ เสี่ยหน่องครับเจ้าของ Empower นะครับตอนนี้เราจะมาดูบ้านของดรนิวใช่ไหมครับเสี่ย
ครับครับ
แล้วก็บ้านเลขที่โอ้บ้านเลขที่สวยมากเลยนะบ้านเลขที่18นะครับ บ้านหลังนี้ ดรนิว ให้ Empower มีส่วนร่วมยังไงบ้างครับ
ก็ ออกแบบประตูหน้าต่างภายนอกและภายในทั้งหมด พร้อมกับ ติดมุ้งนิรภัยในตัว
โอ้โหเป็น combo set เลย
เอามาเซ็ตทั้งหลังเลยครับ
มีทั้ง combo set ประตูหน้าต่าง
ใช่
มีทั้งประตูบานเลื่อน
ใช่ครับ
3 ราง 2 ราง
ใช่
โอ้โห
ภายในด้วยภายนอกด้วย
เห็นบอกว่ามีมุ้งจีบนิรภัยด้วย
มีมุ้งชีพนิรภัยด้วย
แล้วที่สำคัญบางทีเห็นบอกว่ามีห้องน้ำเนี่ยมันจะมีเหมือนประตูหรือหน้าต่างระบายอากาศเล็กๆเนี่ยเราก็ดีไซน์ร่วมกับลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหเจ๊ดองครับบ้านหลังนี้ ใช้เวลาก่อสร้างหรือใช้เวลาในการติดตั้งชิ้นงานของ Empower เนี่ยนานไหม
ไม่นานครับประมาณ1 อาทิตย์
1 อาทิตย์
ครับ
เอาอย่างนี้ในการติดตั้งประมาณ1 อาทิตย์ในการทำ
ผลิต
ผลิตเนี่ย
ไม่เกิน1 เดือน
ไม่เกิน1 เดือนนะครับ
ครับผม
ทั้งหลังเนี่ยนะทั้งประตูหน้าต่าง
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
นะ combo set ต่างๆเนี่ยไม่เกิน1
ครับ
เดือน
ใช่ครับ
นะได้แน่นอนนะครับอันนี้เรากับเซียนองนะครับเจ้าของ Empower เราจะพาทุกท่านไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้างอ่ะเชิญเข้าไปข้างในครับ เอาละครับ เข้ามาบ้านหลังนี้นะครับก็จะมาเจอห้องคล้ายๆเป็นห้องรับแขกก่อนส่วนนี้นะโซนนี้นะฮะ เราหลังจากที่เข้ามาจากประตู เข้ามาห้องรับแขกแล้วจะมีส่วนที่เป็นเชื่อมระหว่างเป็นประตูเชื่อมระหว่างห้องรับแขกกับบ้านจริงๆครับ
ครับ
ส่วนนี้ทำไมประตู ไม่เท่ากันครับเสี่ย
อ๋ออันนี้คือด้วยพื้นที่จำกัดนะครับช่องมันเล็ก
ทำไมมันออกแบบไม่เท่ากัน ครับ
ถ้าเราจะทำเป็นบานเดี่ยวเลยมันก็เกะกะเปิดแล้วมันจะกินพื้นที่เยอะ
อ๋อเปิดแล้วกินพื้นที่เยอะ
ใช่เราก็เลยออกแบบให้บานนี้เป็นมาตรฐานบานประมาณ80 เซนเนี่ยครับ
ครับ
เข้าออกสะดวกนะครับ
เข้าสู่80 เซน
ส่วนบานเล็กที่ทำไว้เนี่ยคือเราแทบจะไม่ได้เปิดแหละยกเว้นเวลาเราขนของเข้าชิ้นใหญ่ๆ
ครับ
เราก็สามารถเปิด ตัวนี้ เปิดออกมา เห็นไหมครับจะได้พื้นที่เลย
ขนโต๊ะขนเก้าอี้ขนของ
ใช่ครับแต่ถ้าเวลาเราไม่ใช้เราใช้แค่บานเดียวนะครับมันก็จะไม่เกะกะแค่บานนี้ เปิดปิดออกมาอย่างเงี้ย
ครับ ล็อกยังไงล็อกยังไงครับเสี่ย
ล็อกอย่างนี้ครับ
ใช้งานยังไงใช้งานยังไง
เนี่ยให้งานอย่างเงี้ย ของเราเนี่ยต้องเป็นระบบ multi-point นะฮะพอปิดปุ๊บต้องโยกขึ้นเพื่อที่จะล็อกบนล็อกล่างก่อนแล้วก็ล็อกกุญแจ
บนล่าง อีกครั้งหนึ่ง
อีกชั้นหนึ่งครับ
อ๋อ
คือลูกค้าบางคนไม่เข้าใจก็ปิดเข้าไป แล้วก็บิดล็อกเลยก็ล็อกไม่ได้ เพราะว่าเขาบังคับมาให้ล็อกจุดนี้ก่อนโยกขึ้นนี้ก่อนแล้วก็จะทำการล็อกบนล็อกล่าง
ครับ
แล้วก็บิดกุญแจได้
อีกทีหนึ่งใช่ไหมครับโอ้โหชิ้นงานนี้น่าสนใจมากๆนะครับเสี่ยครับถ้าสมมติว่าเราต้องการให้
ครับ
พื้นที่ต้นที่เล็กเล็กลงกว่านี้อีกได้ไหม
ได้ครับได้เลย
จะให้เล็กขนาดไหนก็ได้
ใช่ครับ
อ๋ออยู่ที่ดีไซน์ของลูกค้าอยากได้แบบไหน
ใช่อยู่ที่ดีไซน์จะเล็กแค่ไหนก็ได้
ครับหรือว่าจะเท่ากันก็ได้
ครับ จะเท่ากันก็ได้ครับ
เขาเรียกว่าประตูบาน
เปิดคู่
เปิดคู่นะครับเลือกไซส์ซ้ายขวาได้ว่าจะ
เปิดคู่เล็กใหญ่ เล็กใหญ่
50 80นะครับหรือว่า
ได้
50 50
ได้หมด
ได้หมดแล้วแต่ดีไซน์นะครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการให้ออกแบบแบบไหน
ได้หมด ครับ
เอาละครับวันนี้เราไปดูหน้าบ้านกันหน่อย งานที่ ลูกค้าหลายท่านเลยแทบจะทุกๆท่านนะครับที่ให้เราดีไซน์ให้หรือว่ามาปรึกษาเราเนี่ยชอบมากๆนะครับเขาเรียกว่าชิ้นงานนี้ชื่อว่าอะไรครับเสี่ย
บานเลื่อนสามรางนะครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับที่ จะเลื่อนแล้วก็ พื้นที่มันแคบนิดนึงแล้วก็จะทำเป็นสามเพื่อที่จะได้พื้นที่กว้างขึ้น นะครับ
ทำให้เข้าออกง่ายขึ้น
เข้าออกง่ายขึ้นสะดวก
เก็บหนึ่งส่วน
ใช่ครับ
เปิดสองส่วน
ใช่ครับเนี่ยสไตล์ญี่ปุ่นเลยฮะอย่างนี้
เดินเข้ามาข้างในนะครับเราจะมาพบกับนี่ส่วนที่เป็นห้องอะไรครับเสี่ย
ห้องครัว
ห้องครัว
ออกไปห้องครัว
ห้องครัวจะเจอประตูชิ้นบานใหญ่เลยประตูบานใหญ่
เก็บ
เรียกว่าประตูอะไร
บานเปิดเดี่ยวนะครับเก็บเสียงเก็บกลิ่นได้ดีเพราะว่าตรงนี้เป็นห้องครัวนะครับ ของเราจะกลิ่นจะไม่มีทางลอดออกมาได้เลยนะครับถ้าติดกับของเราตัวนี้ กลิ่นการทำอาหารอะไรเงี้ยจะไม่มารบกวนคนในบ้าน
ครับเมื่อกี้เราลองเข้าไปข้างในดูเสียงดังไหมเราลองดิ เก็บเสียงไหมครับเก็บเสียงไหม เป็นไงครับได้ยินเสียงคนงานก่อสร้างทำงานอยู่ไหม
เบามากเลยครับ
เบามากเลยแทบจะไม่ได้ยินเลยนะโอ้ถือว่าดีครับบานเดี่ยวครับบานเดี่ยวนี่คือบานเดี่ยวครับวันก่อนเรามีพาไปดูที่ช็อปของเราก็คือเป็นตัวอะไรครับเสี่ยหน่องอันนี้เรียกอะไรครับ
ครับ มุ้งจีบนิรภัยตัวใหม่ล่าสุด
มุ้งจีบนิรภัยนะครับ ตัวนี้โอ้โหให้ผมอยู่ข้างนอกใช่ไหม <laughs> อย่างเงี้ยนะ ข้อดีของตัวนี้คืออะไรครับเสี่ยครับ เป็นมิตรกับน้องเป็นมิตรกับน้องหมาน้องแมวนะครับตัวนี้ทำจากวัสดุอะไรครับ
หมา แมว แล้วก็ กันพวกหนูพวกอะไรที่กัดทะลุเข้ามาในบ้านได้
อ๋อ
วัสดุเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้ ใย ใบก็เป็นอลูมิเนียมนะครับใบมุ้งก็เป็นอลูมิเนียม
ใช้งานง่ายไหมครับใช้งานยังไง
ใช้งานง่ายครับนี่ระบบล็อกแข็งแรงเลยครับแน่นหนาเลยครับเนี่ย
ลองดูเทียบเดี๋ยว
ปึ๊บ ล็อก หมดสิทธิ์
เข้าออกไม่ได้นะผมอยู่ข้างนอกนะผม
ออกไม่ได้ครับ
จะพยายามเข้านะ
ครับ
โอ้โหยากนะครับ
<laughs> ยากครับ
ถือว่า ตัวนี้เหมาะเปิดให้ผมด้วยครับ <laughs> โอ้โหชิ้น
ไม่ใช้เลือกเก็บไว้
ตัวนี้เรียกว่าอะไรครับ
มุ้งจีบ นิรภัย
มุ้งจีบนิรภัยถ้าลูกค้าท่านไหนอยากได้สินค้าตัวนี้นะครับไปติดที่บ้านเพื่อเป็นมิตรกับน้องหมาน้องแมวนะติดต่อมาที่ Empower นะครับหรือดีลมาที่ เซียนหน่องได้เลยหรือมาที่วิศวกรของเราเราจะไปติดตั้งให้ท่านนะครับบอกได้เลยว่าเป็นมุ้งจีบนิรภัย
ครับตัวใหม่ล่าสุดครับมีเจ้าเดียวในประเทศไทยครับ
นะครับ ตัวนี้เจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับเรายังเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับ
ครับ
เอาละเรียบร้อยครับ เดี๋ยวถ้ามีบ้านไหนนะที่น่าสนใจเราจะพาไปดู
ใครที่เบื่อมุ้งจีบติดแล้วพังง่ายติดตัวนี้เลยครับรับประกันตลอดชีวิต
นะ
<laughs> อีกหนึ่งผลงาน
หลังจากที่เราไปดูที่ ห้องครัวเมื่อกี้ก็คือเป็นมุ้งจีบนิรภัยนะครับซึ่งเป็นวัสดุที่ทำจาก
อลูมิเนียม
สแตนเลสและก็อลูมิเนียมนะครับทำสแตนเลสนะครับมาดูอีกชิ้นงานหนึ่งที่บอกว่าตัวนี้คือชิ้นงานที่น่าสนใจเสี่ยครับชิ้นงานตัวนี้เรียกอะไรเรียกว่าอะไร
เรียกว่าบานเก็บ ระบายอากาศห้องเก็บของ
ห้องเก็บของบานเก็บระบายอากาศ
หรือว่าห้องเก็บรองเท้าหน้าบ้าน
บางบ้านบางหลังทำตัวนี้ไว้ที่หน้าบ้าน
ครับ
ไว้สำหรับเก็บรองเท้าแต่บ้านหลังนี้นะครับเป็นประตูบานเกล็ดเนี่ยไว้สำหรับเป็นห้องเก็บของใช้งานยังไงครับเสี่ยครับลองดูหน่อยครับใช้งานยังไงครับ
ครับ อันนี้จะเป็นบานคู่นะครับเปิดได้กว้างครับตอนนี้
เดี๋ยวให้ดูนะครับ
เปิดได้กว้างมาก
เปิดล็อกบนล็อกล่างใช่ไหมครับ
ครับ
เปิด
ดูสิครับพื้นที่เก็บของโล่งได้เลย นะ และที่สำคัญแข็งแรงนะแน่นหนามาก
ปิดยังไงครับเสี่ยครับปิดยังไง
ปิด ล็อก
ด้านลง
ล็อกลง
ครับ
ก็ปิด
เทคนิคการล็อกเทคนิคการล็อกยังไง
ล็อกด้วยระบบ multi-point
ต้องดันขึ้นก่อน
โยกขึ้นบน ใช่ครับแล้วก็ปิดล็อก
ปิดล็อก หลังจากนั้นล็อกเรียบร้อยเก็บกุญแจได้ไหม
เก็บได้ครับ
สมมุติว่าเรามี ของสำคัญแล้วก็เก็บได้เลย
เก็บได้เลยครับ
เปิดไม่ได้นะครับ ตัวนี้ชิ้นงานนี้เนี่ยอยู่ที่ลูกค้าดีไซน์เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกค้าบอกอยากได้แบบนี้จัดให้เลย
จัดให้เลยครับ
หลังแรกไหมเสีย
ออกแบบให้
ตัวนี้หลังแรกที่พี่ติดไหม
ทำมาหลายที่นะครับส่วนใหญ่หลังนี้หลังแรกที่ติดในบ้าน
อ๋อหลังแรกที่ติดในบ้าน
ส่วนใหญ่จะติดนอกบ้าน ส่วนใหญ่จะติดนอกบ้านห้องที่เขาเก็บพวกรองเท้าเก็บของหน้าบ้านอะไรเงี้ย
รองเท้า แต่ว่านี่เป็นหลังแรก
ทุกๆหมู่บ้านที่เขาจะมีให้อะที่เป็นบานเกล็ด เป็นแล้วก็มีบิวอยู่ข้างในเป็นชั้นเป็นชั้น
อ๋อเวลาเราขับรถเข้ามาปึ้งจอดที่โรงจอดรถแล้วก็จะมีห้องเหมือนห้อง
ใช่แล้วเปิด ใช่
ตู้สำหรับเก็บรองเท้าก็จะติดตั้งตัวนี้ไป
ใช่ใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องใช่ครับ
ไม่เป็นสนิมทนทานล็อกได้ด้วย
แข็งแรงด้วย
แข็งแรงนะครับ
ครับ
เอาละอ่ะไปดูอีกชิ้นงานหนึ่งครับชิ้นครับนี่คือชิ้นงานอะไรครับ
อ่ะ นี่คือบานเลื่อนสลับเปิดได้สองทิศทาง
ครับ
ครับพร้อมมุ้งนิรภัย ข้อดีที่ทำร่วมกันก็คือ มันจะเสมอเรียบกับขอบปูนเลยนะครับ
ครับ
ถ้าไปติดกับยี่ห้ออื่นเนี่ยมันต้องล้นออกมา
อ๋อจะล้นออกมาด้วย
นูนออกมาปูดออกมาแต่ถ้าติดกับของเราได้3รางเนี่ยอยู่ในวงกบได้เลย
อ๋อมี3รางใช่ไหมครับ
ข้อดี 4รางครับ 1 2 3 4เลยครับ
4 ราง 4 ราง
ครับ 4รางนะครับ
ในตัวเดียวกันอ๋อก็จะมีตัวที่เป็นกระจกเนี่ย2 ราง
กระจกใช่ครับกระจกจะเป็น 2 บาน
แล้วก็เป็นตัวมุ้งนิรภัยอีก2ราง
ใช่ครับนี่กระจกจะ2บานนอกเนี่ยฮะ2รางนอก ครับมุ้งนิรภัยอีก2รางใน
ครับ
แล้วติดแล้วเสมอเลย
ที่
ทำไมต้องติดกับ Empower ติดกับ Empower จะไม่เกะกะเข้ามาในบ้าน จะไม่ปูดเข้ามาจะเรียบร้อยเห็นไหม
ไม่ล้น จะไม่ล้นออกมา
ใช่คุณตองดูสิเรียบร้อยไหม
อ๋อนี่คือจุดเด่นของ Empower เลย
ถูกต้องถูกต้อง
เห็นบอกว่าสินค้าเราเนี่ยมาตรฐานยุโรป
ใช่ครับ
มาตรฐานยุโรปนะ
มาตรฐานยูโรก็คือยุโรปนะครับของเราเป็น
ถามหน่อยครับ ไอ้ตัวเข้ามุมเนี่ย เข้าแบบ45องศากับเข้าแบบธรรมดา90เนี่ยต่างกันยังไง
เข้า 45 องศาเนี่ยจะดูสวยงามแล้วมันจะรับกันกับบานหมดเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นระบบยุโรปเนี่ยบานมันก็จะรับกันหมดเลยเห็นไหมเข้า 45 รับกันหมด 90 ก็ จะเข้าตรงๆสไตล์
อ๋อ
90 จะเป็นของญี่ปุ่นถ้า 45 จะเป็นของยุโรป
ยุโรปดูดีกว่านะ
ใช่ครับ ครับ
โอเคถือว่าการดีไซน์ออกแบบมาเนี่ยใช้งานไม่ต้องกังวลนะครับไม่ปูด
ครับและระบบล็อกก็เป็นระบบพวก
แข็งแรง
multi-point ก็คือล็อกหลายจุดล็อกมากกว่า1จุดขึ้นไปนะครับก็จะมีอย่างเงี้ยฮะล็อก2จุด เพื่อความแข็งแรงขึ้น
ครับ โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าเสี่ยเข้ามาแนะนำว่าทำไมต้องเป็น Empower แล้วแบรนด์อื่นกับเราต่างกันยังไงเอาละฮะ ถ้าอยากรู้ลึกรู้จริงเรื่องของสินค้า Empower นะครับ ให้มาที่บริษัทของเราเนาะที่ลาดกระบังใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ไหนครับลาดกระบัง
ที่คุ้ม948ครับ
ครับลาดกระบังคุ้ม 948เรามาดูสินค้าในช็อปเราก่อน
ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มาพูดคุยกับ ทางวิศวกรเรา แล้วก็อาจจะมาต่อรองราคากับเสี่ยโดยตรงได้เลยได้ไหมครับเสี่ย
ได้ครับ
อยู่ทุกวัน เอาละครับเราเข้ามาบนบ้านชั้น 2 นะครับ ผ่านจากประตูห้องนอนเป็น master bedroom เข้ามาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมาเจอกับ ห้องแต่งตัว walk in closet นะครับ แล้วก็ด้านขวามือผมเป็นห้องน้ำนะครับ เราจะเจอประตูอีกชิ้นหนึ่งประตูบานเลื่อน บานเลื่อนใช่ไหมนะครับ ใช้งานยังไงเสี่ยแนะนำหน่อย มันคืออะไร
อันนี้เป็นระหว่าง ห้องแต่งตัวกับห้องนอนนะครับจะเป็น พื้นที่มันได้พอดีเราก็เลยทำเป็นเลื่อนสองบาน
สองบานแค่นั้นพอ
ใช่ใช่เพราะว่าพื้นที่มันเข้าออกพอดีอยู่แล้ว
ครับ
เปิดทิศทางไหนก็ได้ นะฮะ
เปิดได้ซ้ายขวา
ใช่ครับใช่ครับ แล้วเราก็จะใส่พวก ลูกฟักสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะลูกฟักสไตล์ญี่ปุ่น
ลูกฟักสไตล์ญี่ปุ่น เพื่อที่บางทีเราเดินเดินเนี่ยถ้าไม่ใส่ไว้อะเดินชน
อ๋อ
ป้องกัน
เอ้า นี่คือแทนที่จะบอกระวังกระจกนะไม่ต้อง
ใช่ใช่ใช่
ใส่ลูกฟักเข้าไปดูแบบเป็นญี่ปุ่นขึ้นมานะแล้วก็
ใส่เป็น เป็นดีไซน์เลยครับ
มีการบอกว่านี่กระจกนะเว้ย
ใช่ใช่ใช่
อย่าชนนะใช่ไหม
ใช่ครับและที่สำคัญรางก็เป็นรางภายในนะครับซึ่งไม่สะดุดนะครับไม่สะดุดเลยครับ
ขออนุญาต ใช้เท้าเขี่ยดูนะเป็นไง มันไม่สะดุดมันคือว่าเตี้ยเลยใช่ไหมเสี่ย
ครับใช่ครับ
เอาละเดินเข้าไปข้างในต่อเลยครับมาเข้าไปข้างในต่อเลยมีอะไรบ้างเชิญครับ ในห้อง Master Bedroom นะครับก็จะมีเห็นเสี่ยบอกว่าห้องเนี้ยห้องนอนจะมีหลายชั้น
ใช่
ห้องที่เป็น walk in closet เป็นห้องนอนใหญ่แล้วก็เป็น
เป็นห้องใหญ่เลย <laughs> อันนี้ห้องนอนรวม
ห้องนอนรวม
ครับแล้วก็มีห้องนอนส่วนตัวอีกนะฮะ
โอ้ ห้องนอนส่วนตัวอีกอ่ะเปิดด้านนี้ได้ครับ
ใช่ครับ เปิดด้านนี้ได้ครับ
อ่ะตัวนี้เห็นบอกว่าเป็นจุดเด่นของบ้านหลังนี้เหมือนกัน
อันนี้คืออยากใช้พื้นที่รวมนะครับเปิดปุ๊บ พื้นที่จะโฟหากันได้หมดเลย
ครับ
นะครับแต่ถ้าอยากเป็นส่วนตัวก็ปิด ปิด ปิดไว้เลยครับตรงนี้ อย่างเงี้ยปิด
เบามากเบามาก
ปึ๊บ ครับเบามากลื่นมากเลยครับ
ครับเห็นบอกว่าลูกค้าต้องการให้เวลาเปิดประตูเข้าออกเนี่ยให้เบาๆ
ใช่
แล้วไม่ให้รบกวนคนที่หลับอยู่
ใช่
ก็เลยหนึ่งดีไซน์ให้มี2ห้องใหญ่
ครับ
กับห้องส่วนตัวแล้วนั่งทำงานได้ด้วยอยากจะหลับก็หลับเลย
ใช่ ครับ ใช่ครับ
แล้วขณะเดียวกันถ้าเปิดเข้าออกจะย่องไปหอมแก้มลูกหน่อย
<laughs> ได้เลย
ก็ค่อยๆเปิดได้ไม่ต้องเสียงดังนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเสี่ยประตูบานเลื่อน
ครับ ใช่ครับ บานเลื่อนสามรางนะครับ
3 รางนะ
รางสไตล์ญี่ปุ่น
สไตล์ญี่ปุ่นมีไอ้ลูกฟักนี่อีกนะ
ใช่ครับ
โอ้โหผม
กันเดินชน
ไอ้ลูกฟักนี่ดีนะครับป้องกันไม่ให้เราเดินชนไม่ต้องติดป้ายว่ากระจกนะจ๊ะไม่ต้องนะ
ใช่ ไม่ ไม่งั้นเด็กวิ่งทะลุเลย <laughs> วิ่งชนหัวแตก
เกิดอุบัติเหตุได้
ครับ แล้วก็บ้านหลังนี้ก็ใช้กระจก temper ทั้งหลังเลยนะครับ
กระจก temper ทั้งหลังยังไงยังไงยังไงเสี่ยกระจก
ใช่กระจกนิรภัยทั้งหลัง
temper อธิบายนิดนึงหลายคนทราบแล้วแต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบ
กระจก temper ที่เขาไปอบ เพื่อเวลาแตกแล้วมันไม่อันตรายนะฮะเป็นเม็ดข้าวโพด
เป็นเม็ดข้าวโพด
ใช่ครับแล้วมัน
แต่ถ้าเป็นกระจกธรรมดาล่ะ
แข็งกระจกธรรมดาก็
ตาครับ เป็นปากฉลามเลย
แตกแล้วก็อันตรายครับ
อ๋อเป็นปากฉลามเลยนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็ถือว่าบ้านนี้ผมว่าเจ้าของบ้านดรนิวนะฮะ
safety แล้วมีลูกเล็กครับ
มี อ๋อต้องการที่จะปลอดภัย
ใช่และห้องนี้ก็ ดีไซน์ออกระเบียง
อีกตัวหนึ่งครับ
ออกระเบียงก็เป็นระบบ three in one หมด
บานเลื่อนบานเลื่อน
บานเลื่อนแล้วก็พร้อมมุ้งนิรภัยหมดเลยฮะ
ครับก็เป็น combo set ของเรานี่แหละ
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ combo set ของ Empower คืออาจจะชัดนะครับ combo set ของบ้านเราก็คือประกอบด้วยมุ้งนิรภัยแล้วก็
กระจก
กระจกเนี่ยสองตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ
เรียกว่า combo set ถ้าโทรเข้ามา Empower บอกขอชุด combo set นะครับ
อ่า
เราก็จะเข้าใจกันว่าเป็นแบบนี้นะครับแต่นี่คือเป็นแบบบานเลื่อน
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับนี่ก็สองทิศทางเหมือนกันฮะ
เสี่ยครับทำไม มันสูงจัง
อ๋ออันนี้มัน กันน้ำเป็นภายนอก
ครับ
เป็นภายนอกคือต้องการกันน้ำด้วย ฮะกันน้ำล้นเข้ามาในห้องเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ยกเขิบไว้
ครับ ครับเพราะว่าตรงนี้เป็นระเบียงเผื่อฝนตกสาดเข้ามา
อ่า ใช่ครับปกติระเบียง ทุกที่เขาจะยกเขิบขึ้นมาประมาณ10 เซนนะฮะแล้วก็ใส่
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องยกเลยของเรารางมันเป็นเขื่อนให้อยู่แล้ว
ก็วางรางแล้วก็มีการ
วางได้เลยใช่ครับ
ซีลอย่างดี
ใช่ครับนี่รางภายนอกกันน้ำ
อ๋อ
อ่า
ครับ โอ้โหถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับโอเคข้างบนบ้านเราก็เรียบร้อยครับเสี่ยครับแต่หน้าเราจะมืดไปหน่อยไหม
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไร
กันเองนะครับวันนี้ก็ถือว่าโชคดีที่เราได้มีโอกาส
ครับ สบายสบายนะชิว
ได้มา พูดคุยกันกับ เสี่ยหน่องนะครับ แต่ว่าต้องหน่องนะฮะต้องหน่องเสี่ยหน่องได้พูดคุยกับเสี่ยหน่อง Empower ซึ่ง หรืออีกชื่อหนึ่งคือเสี่ยเฮงครับนะ ผมเชื่อว่าถ้าลูกค้าได้ดูสินค้าในบ้านของดร.นิวเนี่ย
ๆครับ
จะมีไอเดียละว่าบ้านเราจะมีการปรับปรุงยังไง ไม่ว่าจะสร้างใหม่เนาะเสี่ยเนาะ จะสร้างใหม่ก็ได้หรือเราจะรีโนเวทบ้าน นะครับเรายินดีที่จะเข้าไปก่อนที่เราจะมาเนี่ยฮะเราก็ไปวัดงานให้ลูกค้าด้วย
ได้หมดเลย ครับ
เสี่ยไปวัดเองด้วยนะอันนี้นะ
ออกแบบแนะนำ
ได้เลย
ฟังก์ชันการใช้งานที่เหมาะสม
ที่เหมาะสม
ครับ
ในราคาเนี่ย
บ้านใช่บ้านหลังนี้ด็อกเตอร์ก็ด็อกเตอร์นิวเขาก็ชอบมากเลยในการดีไซน์ของเรา
โอเคครับเราสองคนวันนี้ก็น่าจะพอสมควรไหม
ครับ
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปครับ
ครับบ๊ายบาย